โอเคฮะ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เรามาต่อกันกับ part ที่แล้วนะสำหรับ Don't Starve Together ใน part ที่สามของเรานะครับ ก็เดี๋ยวผมคงจะต้องเคลียร์ของที่ไปฟาร์มมาจาก part ที่แล้วซะก่อนนะครับ ก็จะมีพวกอาหารตอนนี้คือผมยังไม่เจอพวกหุ่นยนต์เลยนะฮะ ก็เลยยังไม่มีตู้เย็นนะ เดี๋ยวปลูกต้นกิ่งไม้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บทีหลัง ค่อยเก็บทีหลังนะพวกนี้ แล้วก็เดี๋ยวพอพ้นคืนนี้ไปมันจะเป็นฤดูหนาวแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวปรุงอาหารไว้กินเยอะๆหน่อยก็ดีเหมือนกัน พอฤดูหนาวแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คืออย่างที่ผมพูดไปใน part ที่แล้วก็คือจะต้องมีอุปกรณ์กันหนาวนะครับ ก็คือไอ้เจ้าหมวก beefalo ที่ผมพูดถึงไปเมื่อใน part ที่แล้ว แล้วมันอยู่ไหนวะ อ่า มันอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ craft หมวก beefalo กันนะครับ หมวก beefalo นะ ใช้เขาหนึ่งแล้วก็ใช้ขนอีกแปดนะครับ หมวก beefalo มีค่ากันความหนาวอยู่ที่สองร้อยสี่สิบ point นะครับ อ่า ทีนี้ในหน้าหนาวเราก็จะผจญภัยได้นานขึ้นละ ทีนี้อย่างต่อไปก็คือต้องมีหินอุณหภูมินะฮะ หินอุณหภูมิจะต้องใช้ pickaxe หนึ่งอันในการ craft นะครับ ซึ่งเราจะต้อง craft pickaxe มาก่อน แต่ถ้าเอาไป craft เลยมันจะไม่คุ้มนะครับ เราจะต้องเอาไปขุดหินให้มันเหลืออีกนิดเดียวพังแล้วค่อยเอามา craft นะครับ อันนี้จะคุ้มนะ ขี้เหนียวไปไหนวะเนี่ย แต่เพื่อความคุ้มนะ เฮ้ย กล่องเก็บของเต็มแล้ว เพิ่มอีกหนึ่งกล่องนะครับ ของมันล้นทะลักไปหมดแล้ว วางเพิ่มไปอีกหนึ่งกล่อง โอ้ยวางช้าว่ะ หิวข้าว โอเค เดี๋ยวเก็บของที่ยังไม่ได้ใช้ก่อนแล้วกัน กระดิ่งก็ไม่ยังไม่ได้ใช้อะแต่กองไว้นี่ก่อนแล้วกันกระดิ่ง โอเค เดี๋ยวไปขุดหินแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ให้ pickaxe ใกล้ๆพังก่อน ค่อยเอาไป craft โอเคครับ ตอนนี้ก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้อุณหภูมิเราอยู่ที่หกนะ เดี๋ยวสุ่มไฟแป๊บนึงนะ เอาอุณหภูมิให้สุ่มก่อน แล้วค่อยออกไปขุดหินกันต่อ ก็จะสังเกตว่านกเนี่ยจะเปลี่ยนสีนะครับ เป็นนกสีฟ้านะครับ ซึ่งนกแต่ละสี <coughs> นกแต่ละสีเนี่ยจะ drop ขนนกแตกต่างกันไปนะครับ โอเค ประมาณนี้ก่อนก็พอละ ซึ่งสรรพคุณของขนนกแต่ละสีก็เอาไปทำเวลาเอาไปทำลูกดอกก็จะเป็นผลที่แตกต่างกันไปอย่างลูกดอกไฟลูกดอกยาสลบอะไรประมาณนี้นะ อ่าโอเค ตอนนี้ก็ไปขุดหินมาจน pickaxe ใกล้พังแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา craft เจ้าหินอุณหภูมิกันนะครับอ่าเสร็จแล้วก็จะต้องตั้งมันไว้ข้างๆกองไฟหรือเก็บไว้ในตัวก็ได้ครับ แต่ตั้งทิ้งไว้ก็เราจะได้ไปทำอย่างอื่นก่อนไม้มา โอเค ซึ่งเดี๋ยวผมว่าจะไปฟาร์มใยแมงมุมสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะทำเป็นกรงนกนะ เพราะว่าตอนนี้อาหารผมไม่ใช่อาหารสิ เลือดผมมันไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวจะไปล่าวอลลัสอีก เพราะฉะนั้นเราก็จะฟื้นเลือดของเรากลับมาก่อน ยังก็ลำบากอยู่เหมือนกัน เพราะแมงมุมมันอยู่กันเยอะนะ แต่ช่วงตอนเช้านี่แหละคือช่วงที่พอฟาร์มได้บ้าง ไปตีตีพวกแมงมุมมันจะติด stun นะฮะ ถ้าตีได้ เป็นช่วงเย็นแล้วไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะถ้าเป็นช่วงเย็นแบบนี้คือมันไม่ได้ทำอะไรเลยแม่งเดินมาก็จะเย็นแล้วอะแล้วใยแมงมุมก็ใช่ว่าจะ drop กันง่ายๆด้วยจริงๆสามารถใช้กับดักสัตว์ได้นะฮะกับดักแบบที่จับกระต่ายนั่นแหละสามารถใช้ได้เหมือนกันแต่มันเปลืองไปมันก็จะลำบากหน่อยนะมันเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับฤดูหนาวเนี่ยเอ่อช่วงฤดูหนาวมันจะตอนเย็นเยอะนะครับตอนเย็นเยอะกว่าตอนกลางวันแล้วก็ค่อยๆจัดการอย่างนี้ไปทีละตัวก่อนแล้วกันจริงๆมี Chester ช่วยล่อให้ก็ถือว่าดีอยู่ โอเคได้ครบสี่แล้วนะครับพอแล้วเดี๋ยวเอาเนื้อกลับบ้านไปทำอาหารหน่อยก็ดีโอเคครับกรงนกกันเอาละทีนี้ก็วางกรงนกทิ้งไว้นะครับแล้วก็ใส่เมล็ดเป็นเหยื่อนะครับจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้เดี๋ยวนกมันจะมาติดเองแต่ก็จะช้าหน่อยซึ่งเราอยากได้มันเร็วๆก็เลยจำเป็นที่ต้องเอาใส่ไปก่อนอ๋อมืดอีกแล้วมืดอีกแล้วเนี่ยหน้าหนาวก็อย่างนี้แหละเล่นลำบากหน่อยแต่ก็ยัง ไม่ลำบากมากนะครับลำบากที่สุดคือหน้าร้อนนะครับยกเว้นยกเว้นแต่ว่าจะเล่น ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะครับ ดับเบิลยู เอ็กซ์ ลำบากที่สุดคือหน้าฝนนะครับส่วนฤดูร้อนกับฤดูหนาวเนี่ย ดับเบิลยู เอ็กซ์ ยังไม่ได้รับผลเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่มี skill ทำความร้อนแล้วก็ทำความเย็นนะซึ่งผมไม่ได้เอามาเล่นนะครับมันเล่นยากมือเงาพวกนี้ก็เดินเหยียบไปแล้วมันจะหายนะครับมันจะเดินมาดับไฟเรานะประมาณนี้ฮะโอเคตอนนี้ผมก็ยังไม่มีแผนว่าจะทำอะไรนะในช่วงฤดูหนาวนะฮะจริงๆเนี่ยก็คืออยากจะไปล่าวอลลัสแต่ว่าดูบ้านวอลลัสดินี่คือบ้านวอลลัสนะแล้วดูจุดที่เราอยู่ดิอยู่นี่อ่ะไกลมากนะครับแล้วจุดอื่นๆก็คงจะมีแหละแต่ว่าผมยังไม่ได้เดินเปิด map ก็คิดว่ามันคงไม่มีบ้านวอลลัสแค่หลังเดียวหรอกมั้งแล้วเอแล้วตัวผมเองก็จำไม่ได้แล้วว่าเคยเดินเจอพวกหุ่นยนต์หมากรุกหรือยังนะคิดคาดว่าอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็อยากได้เฟืองมาทำตู้เย็นเหมือนกันโอเคเดี๋ยวเดินไป หาอะไรทำก่อนสักสักนิดนึงก็แล้วกันนะโอเคฮะและนี่คือหินอ่อนนะครับซึ่งเราสามารถขุดและเราก็จะได้เป็นหินอ่อนมานะครับพวกรูปปั้นพวกนี้นะครับ ก็หินอ่อนเอาไปทำชุดเกราะนะครับตามที่ผมเคยพูดไปใน part ก่อนๆหน้านี้ซึ่งในไหนๆไหนๆก็เดินผ่านมาแล้วแล้วเราก็ไม่มีอะไรทำผมก็เลยว่าจะขุดไปปลูกแถวบ้านนะครับ ก็ในช่วงหน้าหนาวนะครับจะมีเพนกวิน spawn มาจากแหล่งน้ำนะก็ถ้าใครสร้างบ้านติดกับพวกแหล่งน้ำพวกนี้ก็ระวังพวกเพนกวินมันกระโดดมาพังบ้านด้วยนะครับ คือมันไม่ได้จะพังข้าวของเรานะแต่ว่ามันถ้าเกิดมีกำแพงไปขวางมันนะมันจะพังกำแพงทันทีนะเพราะฉะนั้นก็ระวังระวังกันด้วยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราเดินทางมาถึง บริเวณ beefalo แล้วนะครับทำให้ผมก็นึกอะไรขึ้นได้อย่างหนึ่งนะครับคือผมอยากได้ beefalo ไว้ขี่สำหรับเดินทางนะครับจะได้เพิ่มความรวดเร็วในการเดินทาง แถม beefalo เองเนี่ยก็ยังสามารถใช้โจมตีได้ด้วยนะครับเป็นเหมือนกับกำแพงเนื้อให้เราเลยก็คือถ้าเราโดนโจมตีเป็น melee นะฮะ beefalo จะรับ damage แทนเราทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากแต่ว่ามันเป็นฤดูติดสัตว์นะครับมันจะตีทุกอย่างที่ขวางหน้ารวมถึง jester เราด้วยแต่ว่ามันไม่ตีเราเพราะว่าการใส่หมวก beefalo นะครับจะทำให้ beefalo คิดว่าเราเป็นพวกเดียวกับมันนะครับซึ่งตอนนี้ jester ผม ไม่มีของนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าจะโดนพวกควายขวิดตายก็ช่างมันไม่เป็นไรอันดับแรกนะครับ ก็จะต้องให้ของมันกินก่อนนะครับ เป็นอาหารประเภทผักกิ่งไม้หญ้าอะไรพวกนี้นะครับ นี่เป็นฤดูที่มันติดสัตว์อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น มันเป็นฤดูที่เราจะขี่มันได้น้อยมากๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถเลี้ยงมันได้นะครับ เราสามารถเอามันไปเลี้ยงได้เหมือนเดิม แต่ว่าเราจะขึ้นขี่ระยะเวลาการขี่มันจะน้อยลง แต่ก็ช่างมันเถอะผมไม่สนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวฝึกไปเชื่องๆเนี่ยมันจะขี่ได้นานมาก เป็นอะไรที่ดีโคตรๆนะ โอเค หลังจากนั้นจริงๆให้อาหารเฉยๆก็เพิ่มค่าความอันนี้ได้นะครับ เพิ่มค่าความเชื่องได้นะ ให้มันอิ่มไป ตอนนี้คือผมลืม craft อานมานะครับ คือเดินเล่นๆมา แต่ก็ลืม craft นะ โอเค ตอนนี้หนาวแล้วนะครับ วิธีรับมือในหน้าหนาวนะครับ คือเอาไฟเผาเชสเตอร์นะ อ่ะพอเราเผาเชสเตอร์ไปเรื่อยนะครับ จะเห็นว่าตัว ไอหินอุณหภูมิเรามันจะอุ่นขึ้นนะครับ ทำให้เราอยู่ในหน้าหนาวได้สบายสบายขอเพียงแค่มีเชสเตอร์อยู่นะ ซึ่งเชสเตอร์มันรีเลือดตัวเองได้เยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องห่วงว่าเชสเตอร์มันจะตายนะครับ วิธีรับมือในหน้าหนาวก็คือขอแค่มีเชสเตอร์ติดตัวไว้คุณก็จะสบายสบายนะครับ ส่วนในหน้าร้อนก็รับกรรมไปนะครับ มันเชสเตอร์ช่วยไม่ได้นะ ทางเดียวที่เชสเตอร์จะช่วยเราในหน้าร้อนได้ก็คือจะต้องเปลี่ยนเชสเตอร์ให้กลายเป็นเชสเตอร์น้ำแข็งนะครับ snow Chester นะ จะมีอานุภาพเหมือนกับตู้เย็นเลย ซึ่งเราสามารถเอาหินอุณหภูมิไปแช่ในตัวมันได้นะครับ แต่ก็ gem มัน เรายังไม่มีนะครับ ตอนนี้ beefalo มันก็ขวิดเชสเตอร์ผมยับหมาเลยนะ ไหนๆก็เดินมาแถวนี้แล้วนะครับ ผมว่าจะเดินมาเช็คเช็คอ่า เช็คไอ้ตรงนี้นะสักหน่อยนะครับ ไอ้บริเวณตรงหินตรงหินอ่อนตรงนี้ครับ ผมคาดว่ามันน่าจะมี พวกหมากรุกไข่ลานอยู่ แล้วก็จะเดินมาสู้กับบอลัสด้วยเผื่อว่าจะได้เขี้ยว หรือไม่ก็หมวกนะครับ ขออย่างเดียวเขี้ยวหรือหมวกก็ได้นะครับ ทั้งสองอย่างก็จะยิ่งดี แต่ถ้าไม่ได้ทั้งสองอย่างนี่คือแย่นะครับ เออ ผมอยากจะอธิบายอีกอย่างหนึ่งเรื่องของระบบการเลี้ยง beefalo นะครับ มันจะมี beefalo นะครับ มันจะมีค่าความเชื่อง แล้วก็ค่าความเชื่อฟังนะครับ ทุกๆ ครั้งที่เราให้อาหารมันนะครับหนึ่งชิ้นนะ ก็จะเพิ่ม ความเชื่อฟังมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนค่าความเชื่อฟังมีผลอะไรนะครับ ค่าการเชื่อฟังเนี่ยก็จะทำให้เราขึ้นขี่ beefalo ได้นั่นเอง ซึ่งการที่เราจะขึ้นขี่ beefalo ได้นะครับ ค่าความเชื่อฟังจะต้องมาก ถึงมากกว่า ห้าสิบ นะครับ ประมาณนั้น ส่วนถ้าเกิดค่าความเชื่อฟังมันลดต่ำลงไปกว่า สี่สิบ beefalo จะสลัดอานทิ้งทันทีนะครับ ซึ่งจะทำให้อานเราพัง อันนี้ต้องระวังกันด้วยนะครับ ทางแก้ก็แค่ ทำให้มันหิว เอ้ยทำให้มันอิ่มนะครับ ซึ่งการที่ beefalo ท้องอิ่มเนี่ย มันจะทำให้ค่าความเชื่อฟังเนี่ยลดลงช้ามากนะครับ ส่วนอีกค่าหนึ่งก็คือค่าความเชื่องนะครับ ที่จะเห็นว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ค่า temp เนี่ยก็คือค่าความเชื่องนะครับ ซึ่งถ้าเกิดค่าความเชื่องถึง หนึ่งร้อย นะฮะ beefalo ตัวนั้นจะกลายเป็น beefalo ของเรา แล้วมันจะไม่ติดสัตว์แบบนี้ในฤดูติดสัตว์นะครับ แล้วมันก็จะไม่ออกลูกนะครับ มันจะเป็น beefalo อีกอีกสายพันธุ์หนึ่งไปเลยนะครับ คือขนจะเปลี่ยน แล้วก็สถานะก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของเราว่าเราเลี้ยงดูมันเป็นสายไหนนะครับ beefalo จะมีสี่สายนะสี่เอ่อมีสายต่อสู้นะครับ ที่ข้อจุดเด่นก็คือจะ มี damage ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยมี damage ที่ ห้าสิบ นะครับ ซึ่งถือถือว่าไม่เลวเลยนะครับสำหรับ beefalo แล้วก็จะวิ่งช้าเล็ก วิ่งช้าไปนิดนึงนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ช้าอะไรมากนะ ถ้าเทียบกับความสามารถในด้านการต่อสู้ของมัน แล้วก็ beefalo สายวิ่งนะครับ ก็จะวิ่งเร็วกว่าชาวบ้านเขาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะมี beefalo สายอ้วนที่เวลาขึ้นไปขี่แล้วถ้าเกิดเรากดเต้นเนี่ยจะเพิ่มค่าค่าสติให้เรานะครับ ซึ่งอันนี้กากสุดนะครับ อย่าเลี้ยงเป็นสายอ้วนนะแล้วก็จะมี beefalo ธรรมดานะครับที่เราทำทุกอย่างเท่าๆกันมันจะกลายเป็นแบบเนี้ยคือเหมือน beefalo ที่ยังฝึกไม่เสร็จ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกัน ดีที่สุดผมแนะนำเป็นสาย ต่อสู้นะครับ แล้วก็เป็นสายวิ่งนะ อันนี้แล้วแต่คน เดี๋ยวให้อาหารพวกมันไปเรื่อยๆ นี่วอลลัสวอลลัส เดี๋ยวผมจะต้องสู้กับพวกวอลลัสนะ ให้ให้ให้ beefalo ตีอันนี้ไป วิธีสู้กับวอลลัสนะครับ คือวิ่งไล่มันไป ให้ไกลที่สุดเลยนะ ถ้ามันหยุดก็ตีมันได้เลย อ่า วิ่งลิงไล่มันไปเรื่อยๆนะครับ คือ อ่า พอมันเดิน <laughs> ตีกันเอง <laughs> ไม่ต้องทำหาอะไร เนี่ย พอเวลาวอลลัสมันออกไกลๆบ้านนะครับ มันจะเดินกลับหาบ้านตัวเองนะ แล้วเราก็จะตีฟรี ซึ่งอันนี้มัน drop หมวกนะครับ ก็ เป็นหมวกป้องกันความหนาวได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการสักเท่าไหร่ ผมอยากจะได้เขี้ยวนะครับ ตอนนี้เสียงหมาป่ามาแล้วด้วยนะ ไม่รู้ว่า beefalo ตัวนี้จะรับมือกับหมาป่าได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวให้หมาป่ามาตีกับหมากรุกไขลานนะครับ เราจะได้ไม่ต้องลงมือเองให้เหนื่อยนะ มีทั้งสองตัวเห็นไหม อ่า หนาวปุ๊บก็เผาเชสเตอร์นะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ คือถ้าควายตัวนี้มันจะตายผมก็ไม่ได้เสียดายอะไรมันนะ คือเรายังไม่ได้เริ่มฝึกเริ่มเลี้ยงอะไรมันเลย แค่ทำให้มันเดินตามมาเฉยๆ หมามาแล้วด้วย ไปไปตีกันเองไปตีกันเอง ตีกันเอง เออ นั่นแหละ ดูเหมือนวิชิโร่จะตายนะ แต่ก็ช่างหัวมันเถอะ ไม่เป็นไร ไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงแต่แรกนะ เฮ้ย ตีกันไป ตีกันไป มันมีตัวหนึ่งมายุ่งกับผมอยู่ดีว่ะ ยังก็คงจะต้องสู้แหละนะ ไหนดูซิว่าผลงาน beefalo มันช่วยอะไรเราได้มั่งนะ มันตายนะครับ หมากรุกไขลานก็ยังมีชีวิตอยู่เหมือนเดิม มันสู้ยากอยู่เหมือนกันนะครับ ไอ้ตัวพวกนี้เนี่ย ไอ้หมากรุกเนี่ย ตีได้สองทีแล้วก็ต้องหนีนะฮะ อันนี้ถ้ามันกระทืบเท้ากลับไปตีได้ อ่ากระทืบเท้าตีฟรีหนึ่งทีครับ นี่ประมาณนี้นะ ตีได้สองทีแล้วก็ต้องหลบนะครับ มันตีแรงด้วยนะพวกนี้ กระทืบเท้าตีฟรีหนึ่งที กระทืบเท้าตีฟรีหนึ่งที อ่าโอเคได้นะครับสำหรับเกียร์ของเรานะกระเป๋าผมอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่ไอตัวม้าเนี่ยรับมือไม่ยากครับ ไอที่รับมือยากคือไอบิชอปนะครับตัวที่มันตีเป็น melee ระยะไกลนะ อันนั้นเราหลบยากนะครับหลบได้แต่หลบยากชิบหายนะครับ ผมแนะนำให้ให้แท้งสู้ไปเลยนะถ้าเป็นไอตัวตีไกลแบบนั้น แล้วก็เป็นตัวที่ควรจะจัดการเป็นตัวแรกๆด้วยนะครับผมก็ใช้ step นี้ตลอดนะสำหรับเอาชีวิตรอดในฤดูหนาวนะครับเผา chaser ตัวเองไปเรื่อยๆนะ เห็นไหมเจ้าตัวหินอุณหภูมิก็จะเริ่มมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอตอนเช้านะครับเราก็จะจัดการไอ้หมากรุกอีกตัวหนึ่งอยู่นะครับแต่ดูเหมือนมันตีกับใครอยู่ไม่รู้นะ มันตีกับพวก ตัวอะไรแมงมุมหรือเปล่าเมื่อกี้ โอเคหมวก หมวกเอ่อหมวกของวอลลัสนะครับจะสวมใส่แล้วจะมีค่าป้องกันความหนาวอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ point นะครับ ก็น้อยกว่าหมวก Beefalo ถึงครึ่งหนึ่งเลยแต่ว่ามันเพิ่มค่าสติหก point ซึ่งเป็นอะไรที่เพิ่มได้เยอะมากนะครับไอ้หมวกโอ๊ยไม่ล่วง ไอ้หมวกอันนี้นะครับเอาไว้ใส่ช่วงค่าสติลดลดนี่ใช้ได้ดีเลยแถมมันทนด้วยนะครับหมวกอันนี้อายุการใช้งานนานมากแต่ผมไม่ได้ปรารถนาที่อยากอยากอยากจะได้หมวกสักเท่าไหร่นะอยากจะได้เขี้ยวมากกว่าค่าสติมันเพิ่มไม่ยากนะ เขี้ยวของวอลลัสเอาไว้ทำไม้เท้าวิ่งเร็วนะจะทำให้เราเดินทางอะไรพวกนี้ได้สะดวกขึ้น โอเคครับตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ถึงเวลาจะต้องมาคิดบัญชีกับเจ้าหมากรุกไขลาน ตัวสุดท้ายนะที่แห่งนี้กันแล้วนะ ตีฟรีไปหนึ่งที หนึ่งสองลบ หนึ่งสองลบอ่ากระทืบเท้าตีฟรีเฮ้ย เมื่อกี้มันตีไม่ออกนะ โอเคเรียบร้อยครับผมได้เกียร์ทั้งหมดสี่นะ ถ้าผมไม่ได้สร้างบ้านในไบโอมโอเอซิสนะครับเราจะต้องเปลืองเกียร์ไปกับการทำถังเอ้ยไม่ใช่สิกับการทำเครื่องดับเพลิงนะครับซึ่งเครื่องดับเพลิงเนี่ยมันใช้เกียร์เครื่องละสองชิ้นเลยนะแต่ทีนี้เราไม่จำเป็นต้องจะต้อง craft เครื่องดับเพลิงนะครับเราเลยมีเกียร์เหลือไปทำตู้เย็น เยอะพอสมควรนะครับมีสี่ชิ้นนี้ก็ถือว่าพอได้แล้วนะไหนๆก็มาแล้วนะเดินเปิด map แถวนี้ไปเลยก็ได้ โอเคผมว่าเดี๋ยวทุบบ้านหมูแถวนี้ ทิ้งไปเลยนะครับเอาวัสดุไปสร้างแถวบ้านเรา เพราะแถวนี้มันไกลมากปล่อยทิ้งไว้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ อ่ะนี่ก็จะเป็นบ้านไอ้เจ้าตัววอลลัสที่เราเพิ่งปราบไปนะครับก็จะเห็นว่ามันสามารถ respawn ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็ค่อยแวะมาใหม่นะ ระหว่างนี้ผมก็จะต้องเก็บพวกกิ่งไม้พวกหญ้าข้างทางกลับไปบ้านนะเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องใช้พวกมันในตลอดเวลานะครับแล้วมันไม่สามารถ โตได้ในฤดูนี้เพราะฉะนั้นไหนๆก็มาที่ที่ห่างไกลแบบนี้แล้วก็ควรจะเก็บกลับไปที่บ้านด้วยนะครับ โอเคเรามาเดินมาเจอกับแท่นชาร์จพลังกันแล้วนะครับเจ้าแท่นนี้นะครับก็เราจะต้องใช้คาถา เรียกดวงดาวนะครับมาปักตรงใจกลางแท่นนะ ในคืนพระจันทร์เต็มดวงนะครับแล้วมันก็จะมีการสปอนพวก หมาป่า Werepig นะครับมาโจมตีเราจะต้องทำหน้าที่ปกป้องคทาดวงดาวชาร์จพลังให้เต็มนะครับ นั่นคือหน้าที่ของเราแล้วเราแล้วคทาดวงดาวเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นคทาเรียกพระจันทร์นะครับซึ่งมันก็จะมีความความสามารถคล้ายๆกันแต่ว่าไม่ให้ไม่ได้ให้ความร้อนนะครับมันเป็นไอเทมจำเป็นสำหรับการเปิดใช้งาน หอสมุดโบราณนะครับที่อยู่ใต้ดินนะซึ่ง อีกนานเลยกว่าเราจะได้พูดถึงกันอีก ดูเหมือนว่าผมจะลืมอะไรไปอย่างหนึ่งก็คือผมลืมขุดพวกต้นหินอ่อนนี้กลับไปบ้านนะครับเดี๋ยวเช้าแล้วเดี๋ยวไปขุดก็ได้นะครับระหว่างนี้ก็แถวๆนี้ไปก่อน อ๋อผมลืมพูดไปนะครับการอยู่ใกล้กับดอกไม้ปีศาจจะมีออร่าลดค่าสติด้วยนะครับยี่สิบห้า point ต่อนาทีเลย ระวังกันด้วยนะ เอาล่ะเราเดินมาเจอกับกระเป๋าของวอลลัสแล้วนะเอ้ยไม่ใช่ของวอลลัสของบอสเขาแล้วนะครับ บอสตัวนี้เป็นบอสที่จะมาทุกฤดูหนาวนะครับที่เป็นบอสที่สู้ยาก พอสมควรเลย step มันเยอะมากนะครับ ซึ่งเราคงยังสู้ไม่ได้ในตอนนี้นะครับดังนั้นก็ ช่างมันก่อนส่วนวิธีการเรียกบอสจะต้องไปหาเขากวางที่ drop จากกวาง No idea นะครับเป็นกวางตัวสีน้ำตาลที่มันไม่มีตานั่นแหละนะครับส่วนมากมันจะชอบ spawn แถวๆ biome ต้น birch nut นะครับไอ้กวางไม่มีตาแต่บางทีก็จะ spawn ตรงอื่นครับมันไม่แน่ไม่นอนนะ โอเคในระหว่างทางที่กลับบ้านเนี่ยผมจะเก็บต้นกระบองเพชรไปด้วยนะครับเอาไปย่างไฟกินนะ ซึ่งก่อนจะเก็บก็อย่าลืมใส่ชุดเกราะก่อนด้วยนะครับ ซึ่งเจ้ากระบองเพชรเนี่ยมันก็จะโตในทุกๆสี่วันนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าขึ้นอยู่กับฤดูหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้สังเกต ตลอดเวลาขนาดนั้นนะแต่ก็อยู่ราวๆนี้ครับไม่ได้ใช้เวลาโตอะไรมาก โอเคในระหว่างที่รอให้มันเช้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาเปิด กล่อง skin กันเลยละกัน โอ้โห เสื้อเฮยมาก ในช่วงที่อยู่กับกองไฟก็สามารถถอดอุปกรณ์ป้องกัน อากาศหนาวได้นะครับเพราะว่ามัน มันไม่ได้ช่วยอะไรนะ มันช่วยแค่ให้เราอุณหภูมิลดช้าลงมันไม่ได้ ช่วยเพิ่มอุณหภูมิได้นะครับพวกอุปกรณ์พวกนี้ ต่อไปเราจะคราฟ เป็นเมล็ดหินอ่อนนะครับซึ่งใช้หินอ่อนหนึ่ง ชิ้นนะครับในการคราฟเป็นหนึ่งเมล็ดนะซึ่งเวลาต้นหินอ่อนมันโตเนี่ยมันจะ drop สองก้อนนะครับต้นโตเต็มที่นะ โอเคก็เดี๋ยวปลูกไว้แถวๆนี้ก่อนก็แล้วกันนะสำหรับต้นหินอ่อน ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอา beefalo ลากกลับไปไว้บริเวณใกล้บ้านนะครับซึ่ง เราก็จะเลือกผู้โชคดีหนึ่งนายนะครับ โอเค เมื่อลาก Beefalo มาถึงจุดที่ต้องการแล้ว ซึ่งผมต้องการให้มันห่างจากบ้านพอสมควร เพราะว่าในช่วงช่วงฤดูติดสัตว์เนี่ยก็รู้กันอยู่ว่าแม่งจะขวิดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะ เอาไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งวิธีการที่จะ ทำให้มันย้ายถิ่นฐานมาอยู่ตรงนี้ก็คือ ทิ้งกระดิ่งไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ ออกเกมนะครับ โอเค พอเมื่อเรากลับเข้ามาในเกมอีกครั้งนะครับ แล้วทำการปลดกระดิ่งนะครับ Beefalo ก็จะอยู่ที่นี่ตลอดเลยนะครับ แล้วก็จะสร้างถิ่นฐานตรงนี้ แล้วก็จะทำการขยายพันธุ์ที่นี่เลยนะครับ ซึ่งเราก็ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ดูนะครับ ก็ไปทำอย่างอื่นได้เลยนะ ซึ่งผมก็จะไปเก็บของก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาเนื้อนะครับ มาทำการแลกเป็นไข่จากเจ้าตัวนกนะครับ ที่กรงนะ เสร็จแล้วก็นำไปปรุงนะครับ โดยใส่ไข่ไปหนึ่งชิ้น เนื้อหนึ่งชิ้น แล้วก็ผักอีกหนึ่งชิ้นนะฮะ ก็ผักอีกหนึ่งชิ้น แต่ว่าเดี๋ยวผมใส่เบอร์รี่ แทนก็ได้ เดี๋ยวเก็บเบอร์รี่แป๊บหนึ่ง ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้นะผม มีไข่ มีเนื้อ แล้วก็มีผักนะครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งจะเป็นอะไรก็ได้นะ ที่ไม่ใช่กิ่งไม้นะครับ โอเค โดยเจ้าไอเมนูเกี๊ยวซ่านี้นะครับ จะเพิ่มค่าความหิว สามสิบเจ็ดจุดห้า point นะครับ ค่าสติอีกนิดนึง แล้วก็เพิ่มเลือด สี่สิบ point ซึ่งมันเยอะมากนะ เป็นอาหารที่เพิ่มเลือดได้เยอะ โอเค ทีนี้เราจะคราฟตู้เย็นนะครับ เพื่อที่จะ เอาไว้เก็บอาหารนะ อ่ะ สร้างไว้ที่บริเวณตรงนี้นะ ตอนนี้ได้ยินเสียงไหม เสียงของ ไอ้นี้ใกล้มาแล้วนะครับ เสียงของเจ้าตัว เอ่อ ที่เรารอกันรอคอยกันนะครับ เจ้าเดียครอปนะ ซึ่งเอาเป็นว่า part นี้ ก็นานแล้วนะ เอาเป็นว่า part นี้เราจบแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว part หน้าเราจะมาจัดการเจ้าเดียครอปกัน โอเค ต้องรีบออกเกมแล้ว เดี๋ยวแม่งบุกบ้านพอดี โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย